เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น หัวขบวนเกิดอะไรขึ้น
ท่าของต่าย
ระหว่างทางอ่างขาง มันมีคันหนึ่ง มีปัญหานะครับ
แล้วอย่าบอกให้ถอดนะไม่ถอดแล้วด้วย
ดูดิ
ตายหนีบนี่ใส่เลย ที่ใส่ไว้ ไม่เข็มขัดใช่
โอเข็มขัดก็ได้ ถ้ามีเข็มขัดยิ่งดี
รถเป็นไรอ่ะ
ท่อน้ำหลังเครื่องแตก ดีนะเราพก ยางนี่มา ก็เลยใช้ได้เดี๋ยวถอด ท่อฮีเตอร์ออก แล้วก็ ใช้ยางอุดได้เลย แรงก็ได้
รถเสียบนดอยต้องทำไมนะ
ตรงนี้เห็นยัง
รถเสียบนดอยเราไม่ต้องคอยช่างเพราะเรามีอุปกรณ์ครบ
มันไม่ให้ช่างมาเองกี่อูเนี่ย
เอาน้ำมาเติมเลย
เสร็จแล้วเราก็ออกเดินทางได้ เมื่อกี้เป็นไรนะ
ท่อน้ำฮีเตอร์แตก
ซ่อมเรียบร้อย
เรียบร้อย เอา ยางอุดตาน้ำอุดเอา
ระหว่างทางเดินทางมันก็ต้องมี
รถเก่ารถเก่ามันเสน่ห์รถเก่ามันต้องมีอะไรบ้างแหละแต่ก็อย่าเป็นบ่อยเลย
<laughs> ทำไม
เหนื่อย
เหนื่อย <laughs> ไปกันต่อ